สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพาทุกคนมาชมไอเดียและก็แนวทางการสร้างรั้วแบบ ประหยัดและก็ จำกัดในงบค่าใช้จ่ายของเรานะครับ เป็นการสร้างรั้วแบบสไตล์ชนบทนะครับ แบบง่ายๆนะครับ สำหรับรั้วตรงนี้นะครับ โดยการ ที่เราให้ช่างมาทำนะครับ เราก็สามารถตกลงค่าใช้จ่ายกันก่อนนะครับ คุยราคากันก่อนว่าช่างจะคิด ค่าช่างแบบไหนคำนวณแบบไหนออกแบบมาแบบไหนนะครับ เมื่อเราคุยกันแล้วก็ตกลงกันได้แล้วนะครับ เราก็ให้ช่างมาดำเนินการทำให้ได้เลยนะครับ สำหรับรั้วแห่งนี้นะครับอยู่ที่อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับ แล้วทีนี้ก็จะมา พูดถึงเกี่ยวกับค่าวัสดุอุปกรณ์นะครับ ที่เราการ ในการสร้างรั้วในครั้งนี้นะครับ สำหรับแผ่นลอนเมทัลชีตนะครับที่เห็นเป็นสีเขียวประกบกับรั้วนะครับ ก็จะเว้นระยะช่องอยู่ที่ 10 เซนติเมตรนะครับ 1 ช่องนี้ก็ช่องใช้ประมาณ 13-15 แผ่นนะครับ ความกว้างของช่องรั้วนะครับ ก็จะอยู่ช่องละ2เมตร50นะครับ สำหรับแผ่นที่ไปได้มานะครับจากร้านนะครับ เราก็สามารถที่จะไปสอบถามแต่ละร้านดูก่อนนะครับ ร้านขายแผ่นเมทัลชีตนะครับ ว่าเขาขายเม็ดละเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ เราเมื่อมาเปรียบเทียบราคาดูก่อนครับ ร้านไหนที่เขาขายในราคาที่ต่ำกว่านะครับ เราก็สามารถไปเลือกซื้อ และก็นำมาใช้ได้นะครับ แผ่นนี้ก็จะเป็นแผ่น ของรั้วตรงนี้นะครับ อยู่ที่แผ่น 70 เซนนะครับ ที่ไปได้มานะครับ ตามราคาที่ผมซื้อมานะครับ ก็ได้แผ่น ละ 40 บาทนะครับ ทั้งหมดก็จะใช้อยู่ที่ประมาณเกือบ 80 แผ่นนะครับ แผ่นที่ใช้ยิง ประกบนี่นะครับเขาเรียกว่าลอนเมทัลชีตนะครับ สีเขียวแล้วก็จะมีอีกหลายๆสีนะครับ เราชอบสีไหนเรา ก็สามารถไปเลือกซื้อดูได้นะครับ ส่วนรั้วก็เป็นรั้ว เหล็ก กาวาไนท์นะครับ แต่ว่าเราก็ ชอบสีไหนแล้วก็ซื้อสีมาทาอีกทับอีกทีหนึ่งนะครับ ขึ้นอยู่กับความชอบของเจ้าของบ้านนะครับ วันนี้ก็จะมาถ่ายภาพและก็ไอเดียการสร้างรั้วแบบสไตล์ชนบทมาให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดให้กำลังใจกันด้วย